นั่นน่ะไปไหนคะ น้องตกใจหมดเลยพี่นั่นน่ะ เบบีตกใจเลยเบบี จะอีจะอีเบบียาย หนูจะกินอะไรอีก นี่แม่เอาไหมนี่โยเกิร์ตหรือจะเอานมนี้ นมนี้ไหมนี่ แล้วหนูเอาช็อกโกแลตอีกไหมล่ะ
แมว แมว
หนูดูอะไร อ่ะหนูดูหนูทำระบายสีแบบไหน นั่นน่ะทำระบายสีแบบไหนตอนนั้น ทำแบบไหนลูก
บายสีนี้ ไปสีไหม
บายสีน่ะแบบไหน แบบไหนฮะยายทำไม่เป็น
เห็นแล้ว
แบบนี้เหรอ
ไอ้
ว้าว บายสี สีไหน ว้าวหนูทำตามันสีไหนลูกเอาทาตาสี ทาสวยๆสิ อ๋อ <laughs> ทำไมหน้ามันสีเขียว ทำขาสีขาสีไหน นั่นน่ะอย่าเอาขาถูกน้องนะ หนูเอาขาไปทางนั้น หนูเถิบขึ้นมาอีกแล้วขาจะถูกน้อง เอาระบายสี เอาตัวมันสีไหน เอาเท้ามันสีไหน
ตรงนี้
อ๋อ จ้ะเอ๊ะเบบี้เย็นไหมลูก เย็นไหมคะ เย็นไหมคะลูก เย็นดีนะ เย็นดีนะลูกนะ เก่งจังเลยเบบี้ยาย เบบี้ยายทำไมเก่งจังลูก เดี๋ยวหนูค่อยกระโดดนะลูกนะนอนเล่นเย็นๆก่อนนะลูกนะมันร้อน
ไอ้โยนั่นน่ะฉันเนาะโย โยนั่นน่ะ
ไหนทำแบบไหนอีก
ไม่
นั่น
สีส้ม
โอ้
เย้
ยังไง ตัวนี้ทำไมไม่ทา หนูก็มาทาตัวข้างๆเถอะ นั่นน่ะทาตัวนี้ไหม เฮ้ยว้าวเป็นแล้วสีเหลืองหนูทำยังไง เอาทำขามันทีนี้ ขามัน เป็นไหม
มิมิชนะ
เปลี่ยนตัวใหม่งั้นเปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่ เอาตัวไหนทีนี้
จัมบี้
ชอมบีเอาไหนชอมบีสีไหน ว้าว <laughs> ชอมบีสีเหลือง yellow เปลี่ยนตัวใหม่มันได้แต่หน้า
ได้เป็นไอ้ชนะ ได้เยอะนะ
ตัว นี้ ตัวสี่ ตัวสี่นี่หนูก็กด four four โอ้ทำไมไม่ขึ้น นานขึ้นแล้ว นาน ต่อไปหนูกด number three นี่ number three นี่ สีน้ำตาลนี่นี่กดตัวนี้นี่ นี่ เออนานเห็นไหมต่อไปหนูกด number two นี่ number two นี่สีฟ้า color blue เออแล้วมากดตัวนี้นานแล้วมากดตัวนี้อีก กดตัวนี้อีกไหม number two ไหมลูก เห็นไหม หนูกด two สินี่ง่ายๆเองเนี่ย เห็นไหมอันนี้หนูกด three เนี่ย
ใช่แล้วของ เป็นของในโน้นไหน ตัวไหน
หนูกด two เหรอ two ไปยัง ว่า three เนี่ย นี่มากดตรงนี้
ไม่เอาไว้ทำอีก
งานหมดแล้วเอาใหม่หมดแล้วทีนี้
อะไรนี่นะ
number six six นี่ เอากดดู กดนี้ดูตามันอาย ทำไมไม่มา
ไม่มา
นั่นน่ะเอาขาออกมาทางนี้จะถูกน้องแล้ว
ไม่นำบังพิง
เดี๋ยวยายเอาแว่นมาก่อน
ไอ้แค่นั้น
เดี๋ยวยายเอาแว่นมาก่อนยาย cannot do
Yeah,
ใกล้แล้วอีกสองอันอีกสองอันแล้วแล้ว
I can.
ว้าวอีกอันนึงอีกอันนึง ว้าวอีกอันนึง กดอีกก่อน กดอีกก่อน เดี๋ยวรีบมาแล้วรีบมาทา หนูก็มาทาน่ะเห็นไหมว้าวโอเคว้าวนั่นน่ะเก่ง หนูสิไปสุดมุมแล้ววะลูกเดี๋ยวยายเอากัน น้องจะไปสุดมุมแล้ว baby ยายไปสุดมุมแล้ว baby ยาย <laughs> baby ยายไปสุดมุมแล้ว baby ยายเก่งจังเลย baby ยายเก่งจังเลยไปสุดมุมแล้ว เออ ได้ไหม
เย้
หน้าแขน
นี่
ได้ไหม
I cannot.
ไหน นี่มึงเดี๋ยวยายเอาแว่นตามาก่อน ยายใส่แว่นแป๊บนึง
ดูคันเลย
เบบี้เก่ง นอนเล่นก่อนลูก นอนเล่นก่อนนะเดี๋ยวยายสอนพี่นันน่ะทำนี้แป๊บนึงลูก เดี๋ยวยายสอนพี่นาน่าก่อนนะ เห็นไหม หนูก็ดูทูนี่นี่ยายจะบอกวันเนาะ วัน หนูก็ขีดตรงนี้ วัน ต่อไปทูนี่หนูเอาทีละตัวก่อน ทูก็มาตรงนี้นี่ มายายเอาเบบี้ก่อนยายเอาเบบี้ก่อน